มีโนหนึ่งอ่ะ
สองหนึ่งเข้ามาเข้ามาโอเคโอเค
มันว่ามีโนหนึ่งอยู่นะ
ลงขวาล่างลงขวาล่างมาลงขวาล่างมา
เจอท็อปอยู่
ลงมาลงมาลงมาลงขวาล่างมาก่อนลงมาขวาล่างก่อน
เล่นทุกกิวใช่ป่ะบ๊อบ
ดีซีวอลปะเออไอไม่ได้คิว
ไม่รู้ว่ะ
เจอตั้งขวาล่างก่อนตั้งขวาล่างแล้วเก็บเก็บเก็บซ้ายมือเก็บเก็บเตรียมเก็บคิวรันนะเตรียมคิวรันสามสองหนึ่งเข้าคิวรันซ้ายเข้าคิวรันซ้าย
กูโบที่หลังตาย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเตรียมตัดแลนเตรียมตายบอกนะเป็นเทนตอบเบสป๊อปที่หนึ่งเบสขออีกทีหนึ่ง
ไม่มีแรง
กลับมาขวาล่างกลับมาขวาล่างกลับมาขวาล่างเก็บขวาบนเก็บขวาบนเก็บขวาบนมันลุมสามสองหนึ่งโยกมาซ้ายโยกมาซ้ายโยกมาซ้ายโยกไปคิวรันโยกไปคิวรันไอ้เหี้ยสองคนนั้นมันมันมันแอบกลัวกันขึ้นมาซ้ายมาขึ้นมาเออจริงๆมันกลัวกัน
โคนไปแล้วเจมส์
เออเก็บมาเก็บมาตั้งซ้ายมาแล้วเก็บขวาย้อนกลับขวาย้อนกลับขวาไอ้ทันกับรีเวฟมันกลัวกัน
ไหนไปไหนไปนะ
เก็บมาเบสมาเออไล่ไล่ลองหลัง
ไอ้พอทับหลังพอทับหลัง
หลังก่อนครับ
หลังกลับมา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 ตั้งเข้าพรทับเข้ากลับมาพรทับกลับมาพรทับกลับมาซ้ายกับพรทับซ้ายมาซ้ายมาเจอกันในรูเลยไล่มาเลยไล่มาเลยปล่อยคิวรันปล่อยคิวรัน
ตายแล้วเดินดอน
ขึ้นมาเจอกันในรูแลนให้อยู่แลนให้อยู่เบสที่หนึ่งหมิว เบสหลุด
บาดมันตายบาดมันตายบาดมันตาย
ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเบสแลนให้อยู่แลนให้อยู่เดินมาเดินมาเดินมาเล่นได้ขึ้นมาตั้งบนสุดเลยดงหลักเพราะว่าเห็นเพื่อนติดดำแก้เลยเพราะมาบนสุดแล้ว เออเพราะมาบนสุดแล้วเล่นมาเล่นมาเล่นมา
ผม ไม่มีแรงแลนแหว่งแลนแหว่ง
ไม่ต้องทับวีมั้งเอ้ยป๊อปตายเลย
แลนแลนแลนเราแลนต่อคนนึงแลนต่อคนนึง
แรงคนนึง
วอลโชว์รออยู่
ปัดที่บนสุดมาที่บนสุดมาเออเลย
ขึ้นบนมาคนเล่นเสกเปิดไม้หน่อยดิ เก็บมาเก็บมาขึ้นขวาบนขึ้นบนมาขึ้นบนแล้วเก็บลงล่างมา
อะไรมา
ตั้งมาตั้งมาตั้งมาแล้วเก็บล่างไปเก็บล่างไปปั๊บแลนได้อยู่ครูแกนมันอยู่ขวามือนะอาหมวยอ่ะ
ถึงแลนอยู่ก็
อยู่ซ้ายมือผู้ผิดอยู่ซ้ายมืออาหมวยอยู่ข้างบนซ้ายมือซ้ายบนอ่ะ
กูแกมตายตัวนึง
อีกตัวหนึ่งเก็บอาหมวยก่อนจะดึงแลนอยู่กลางล่างกลางล่างเห็นป่ะดีที่อยู่ขวาล่างซ้าย
ตายแล้ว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 
ดึงแลนออกแล้วดึงแลนแล้วไม่มีแลนเลยไม่มีแลนเลยกรีดมากรีดมากรีดมา อาร์มกรีดไปบ่อยอาร์มกรีดไปบ่อยเก็บมาเก็บมาเก็บมาตั้งเดินลงมาเดินลงมาหน่อย เบสหน่อย เฮ้ยเออเสกคนที่เล่นตัวแฮมอ่ะมีไม้ป้าเราได้มีไม้ป้าได้
ได้มีครับมี
มีดิได้เปิดให้หน่อย
แต่
ตั้งมาตั้งมาข้างบนต่อยทิ้งเดี๋ยวมันแอบดึงหลังตุยเราเอาแล้วแล้วไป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 ขึ้นหน้ามาตัดแลนหน้ามาเจมเจม
เจ็บคอ
เต็ม
ตัด
ตายบอกนะ
เต็มเต็ม
อยู่ตัดอยู่
พี่ตายพี่ตาย
เก็บมาเก็บมาเก็บมาเก็บหน้ามาเก็บหน้ามาเก็บหน้ามามีเศษตัวหนึ่งมีเศษตัวหนึ่งที่สเปลให้แล้วตอบวอร์มอที่อะไรนะโยกมาขยับซ้าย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 มาตรงมองหญิงในรูเนี่ยตรงป้อมเนี่ยเออสวยเก็บมาเก็บมาลงเวทไว้ซับอย่างเดียวเดินขยับซ้ายมาอีกไอ้ดีมันเติมเล่นกับใครอยู่เดินขยับซ้ายเข้ามาขยับซ้ายเข้ามาขยับซ้ายเข้ามาตั้งตั้งเก็บในดงเดินเก็บมาเก็บตัวหน้าไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วเก็บตัวหน้ามาเก็บตัวหน้ามาข้างข้างหน้าไม่มีแรงอยู่แล้วสามสองหนึ่งเดินขวามาต่อยคนละหมัดต่อยหน่อยมองต่อยมาคนละหมัดต่อยมาคนละหมัดมีคูแกนตัวหนึ่งในดงเดินขวามามันดึงเหรอ
ไม่มีแรงแล้ว
ตั้งดิมันดึงปะ ขึ้นบนมาขึ้นบนมา
ทางซ้ายไอครับ
แต่มันไม่ทำปะ
รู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 เก็บหน้าลงเวททบไปลงเวททบไปลงเวทสามมองล้วงมาหมัดหนึ่งล้วงมาหมัดหนึ่งล้วงมาหมัดหนึ่งก่อนใจเย็นเตรียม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 สามสองหนึ่งเดินขึ้นเลยกดพาราเซียเดินขึ้นมาให้หมดไปให้สุดไปให้สุดเดินขึ้นมาสุดเลยข้างหลังเดินมองวิโลมาเจอกันบนสุดเจอกันบนสุดเจอกันบนสุดมาเจอกันบนสุดบนสุดดึงแลนออกนะมองออกมองออกดึงแลนออกแล้วปั๊มเอากูแกนมันอยู่ขวา
เอาดิเอาดิดิ
แต่งเวทอยู่สแต็ก
กูแกนอยู่ขวาเหวงเก็บหน่อยขวาขวากลางสโตนให้แล้ว เก็บมาเก็บมามองต่อยคนนึง
เต้นมากินอะไร
เก็บมาเก็บมาเก็บมาต่อยคูแกนมันด้วยต่อยคูแกนมันด้วย เก็บมาเก็บมาเก็บมาแดนกีนหน่อยครับแดนกีนหน่อยมันล้ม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 จะหมดแล้ว
ตาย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 
บาทมันบาทมันอยู่ข้างหน้า
ตั้งเก็บมาตั้งเก็บมา เดินลงมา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 บนในรูหน้ารูเฮ้ยมีคิวแลนต่อเก็บหน้าต่อยต่อยคูแกนตัวหน้าต่อยมาอีเอาหมวยอ่ะเอาหมวยต่อยมาเออสวยเก็บหน้ามาเก็บหน้ามาแลนนี่อยู่คูแกนอีกตัวหนึ่งอย่าทำโอ้ยหนูเจ็บเออคูแกนตายหมดเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาทับเลยกูตัดแลนออกดึงแลนออกหมดแล้ว ดึงแลนออกหมดแล้วดึงเจมดึงแลนลงมาลงมาบีบไล่ลงมาไปตัดแลนลงเวทไปลงเวทไปตามวิ่งเดียวเบสหน่อยเบสที่หนึ่งหมิวขอเบสที่หนึ่งเก็บมาเก็บมาพยายามต่อยคูมันด้วยเก็บเก็บไม่โดนมาเก็บไม่โดนเอาหมวยอยู่ล่างลงเอาหมวยอยู่ล่างลงกลับมากลับมาเออตั้งขวาไว้ตั้งขวาไว้แล้วตัดแลนซ้ายตั้งขวาแล้วตัดแลนซ้ายคนยัดไปหน่อยวิวิป่วนเออไอ้กอนดีกว่าคนยัดหน่อยเห็นคูโวมันป้าต่อยที่ดีไซเนอร์สวยตัดแลนมาตัดแลนมาเดินไล่ซ้ายมาบีบไล่ซ้ายเลยบีบไล่ซ้ายเลย ไล่ไล่มาไล่ขึ้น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 มาคราวนี้ไล่ไล่ขึ้นมายาว ต้องเติมหวาตั้งรอตั้งรอเก็บหน้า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 กูแกนขึ้นมาหน้าแล้วสวยเก็บมาเก็บมาแกนไปข้างล่างตัดแลนไว้ตัดแลนไว้สวยเก็บมาเก็บมาแดนกีดไว้แดนกีดไว้เราไม่โดนดอนบีบลงมาหน่อยสามช่องบีบลงมาหน่อยแดนกีดลงมาลงมาหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วลงมาเลยคราวนี้ลงมาลงมาหมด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 ลงมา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 เก็บไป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 หยุดกลับมากลับมากลับมาเฝ้ารูเรากลับมาเฝ้าตรงนี้ตั้งตรงนี้ ตรงกลางเนี่ยตรงกลางไม่ต้องหน้ารูอะ ไอวีมันตั้งว่าอะไรนะ
แกหัวเท็ดดี้แบร์แล้วมั้ง
อยากเท็ดดี้อยากอะไรเท็ดดี้อะไรวะ
แป๊บนึงรอก่อน
เท็ดดี้แบร์
รันเบสไว้รันเบสไว้ข้างล่างมีกิวอะไรปะ ใช่เรายี่สิบเจ็ดคน ตั้งมาเก็บหน้าถอยขึ้นมาหน่อยต่อยแล้วถอยขึ้นมาหน่อยถอยขึ้นมาหน่อยตั้ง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 หน่อยเดียวหน่อยเดียวเตรียมลงสวนมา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 ไปแล้ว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 ไปเลยไปเลยไปเลยอุ้ยมันดึงมันดึงกลับขึ้นมากลับขึ้นมากลับขึ้นมา
มี
มีโนหนึ่งมีโนหนึ่ง
แป๊บนึงกลับตั้งตรงนี้นี่นี่ไปไหนเนี่ยโหจิตวิญญาณถอยจังวะ
ว่ากับไว้วุ้บอยู่ซ้ายบน
ลงล่างลงมาลงมาลงมาเอาโนหนึ่งเลยเนี่ยลงมาลงมา
บอกอยู่กับจ็อกเกอร์
เออแบบไปเฮ้ยเก็บไล่ลงมาเก็บไล่ลงมาเก็บเก็บโนหนึ่งดิเก็บโนหนึ่งดิ
ไอ้มันด่ากันแล้ว
เออ
มีแรงไหม
ต้องถอยอ๋อขึ้นมาขึ้นมาเขาขอให้เราถอยขึ้นมาถอยถอยถอยแลนให้อยู่แลนให้อยู่ถอยยาวเจอกันในรูเจอกันในรูเลยอย่างเงี้ยเจอกันในรูเลยเจอกันในรูแลนให้อยู่ มองลี่ลงมาตั้งก่อน
มีการมีการ
เก็บมาเก็บมาเก็บมาเบสหน่อยเบสมาหน่อยเบสมาพี่หนึ่งเบสมาพี่หนึ่งเก็บตัวตาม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  แกนมาแกนมาแกนมาตัดแลนหน่อยตัดแลนหน่อยเก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยต่อยไหนได้ลงด้วยต่อยมองต่อยเกียร์มามองต่อยเกียร์มาเตรียมนะสามสองหนึ่งโยกลงมาข้างล่างโยกลงมาข้างล่างทับมันมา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 เฮ้ยขึ้นมาทับบนโยกขึ้นมาบนโยกขึ้นมาบนเร็วๆทับมาทับมาทับมาเล่นเล่นเล่นทับเลยแล้วกระจายตัวตะวันอยู่ว่าตะวันอยู่ว่า เออดึงแรงออกแดงกินมาแดงกินมาแดงกินมาแกดึงมองออกไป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 แดงกินมาแดงกินมาขึ้นไปข้างบนมองมองออกไปกูไปอยู่แล้วฉีกไปเลยคนละทางไปเลยดิ ฉีกไปข้างบนหน่อยฉีกไปข้างบนหน่อยกูแกมันยังอยู่นะเอาสัตว์ชัยทิ้งดิ เติมมาเติมมาเติมอยู่ขวาหมดเลยตะวัน มายัง พอเก็บไปแกนไปแกนไปสามสองหนึ่งดึงแรงนะดึงแรงนะกินมากินมาให้หมดกินมาให้หมด
อยู่อยู่
กินมากินมากินมาไม่มีแลนไม่มีแลนไม่มีแลนแกนตรงกลางเลยมันล้มมันล้มมันล้มเยอะล้มล้มจะหมดแล้ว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 เออแกแกนข้างล่างมายกขึ้นมาบนแกนมาข้างล่างแกนข้างล่างหมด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 แกนไปลงเล่นไปข้างล่างทบเลยทบเลยทบเลยเก็บไปเก็บไปเตะเตะขวามือเตะขวามือคนนึงเตะขวามือคนนึงเก็บมาเก็บมาเก็บมา ตั้งมาตั้งมาเออต่อยมาต่อยทิ้งแกนในดงจัดใช้ต่อยทิ้ง
จัดใช้ตัวเดียว
เก็บมาเก็บมา เก็บกูแกหน่อยเก็บกูแกหน่อยตะโกนให้แล้วเนี่ยเฮ้ยอีกตัวนึง เก็บกูแกหน่อยในดงมองต่อยหน่อยต่อยกูแกหน่อย
ต่อยมันมิดดิมันอยู่ในตี้อ่ะ
มากินอะไรดิ
คนอื่นก็ได้เก็บต่อยมา มองรีโลออกรีโลออกรีโลออก เออรีโลออกตะวันแกนมาตรงกลางดงนี้แกนมา แกนมากลางดงแกนมาแกนมาเอาให้หมดดีรอบนี้เอาให้หมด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 แกนมา
ออกไปไหนหมดไม่ได้ยิน
มันดันมาหน้าสะพานแล้ววับมันดันมาหน้าสะพานแล้วเติมวับมาได้นะ เติมวับโบลิ่งได้นะ
เติมมาฟอลลิงเติมมาฟอลลิงมาถอยตามซับเวทมาเลยถอยตามซับเวทมาเติมมาฟอลลิง
เติมมาเติมไป
เติมมาวาฟอลลิงเติมมา ยิงเล่นแถบบนเล่นแถบบนตามซับเวทซับเวทอยู่ไหนเอาไปอยู่นั่นเลยตามมา เนี่ยขวามาเติมเข้าขวาล่างเลยเติมเข้ามาขวาล่าง ขวาฟอลลิงเติมเข้ามาขวาล่างเติมได้ดิกดตาวิ่งอ่ะกดเติมเข้ามาเลยมันอยู่ซ้ายล่างแล้วมันอยู่ซ้ายล่างแล้วมาซ้ายล่างไวๆแลนได้แล้วแลนให้แล้วตะวันมาแกนดิกูแกนอีกคนอยู่ปะ ตะวันอยู่ปะ เก็บมาเก็บมาเก็บมาแกนมาซ้ายล่างแกนซ้ายล่างมาแกนซ้ายล่างมาขึ้นซ้ายบนขึ้นซ้ายบนตามมาขึ้นซ้ายบนขึ้นซ้ายบน อุ้ยกูตายนะกูตายนะแลนดิ ขวาล่างสุดอ่ะตะวันมายังเออเก็บมา อ่ะมองออกมองออกให้ดึงแลนออกดึงแลนออกให้แกนเลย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 แดนกินมาแดนกดย้อนเป็ดทิ้งเลยเดินตามซ้ายมาเดินตามซ้ายมา เดินตามซ้ายมาเดินตามซ้ายมาเราอยู่เยอะนะเราอยู่เยอะตัดเลยเดินมาเดินมาดีๆแล้วเก็บแกนแกนไปเรื่อยแกนตัวช้าแกนตัวช้า
เก็บโล่เก็บโล่
ในดงมาแกนในดงมาเลยแกนในดงมาแกนในดงมากีมากีมากีมาเนี่ยตรงเนี้ยแกกีมากีมาแล้วแกมารัวกีมาแกมารัวแกมารัวแกมารัว แกมารัวแกมารัวแกมารัวตั้งมาตั้งมาสามสองหนึ่งยกไปขวายกไปขวายกไปขวาหมดยกไปขวาหมดยกไปขวาหมดแลนแล้วแลนแล้วไปตัดแลนดิไปแกนมองกลับมาต่อยในดงก่อนกลับมาต่อยในดงกลับมาต่อยในดงกลับมาต่อยในดงกินกดที่อยู่กดโล่ไว้เน้นโล่ไม่ได้กินเออล่วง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 กูไอฉัดชัยด้วยปลดฉัดโล่ฉัดชัยด้วย เก็บมาแล้วแกนซ้ายแกนซ้ายไปนี้แกนซ้ายไว้ไปแกนซ้ายไว้แกนเก็บซ้ายไว้ที่ซับเบรกที่มันจะหายดีแกนไว้ เออเก็บมาเก็บมาเก็บมา ขึ้นต่อยมาขึ้นต่อยมา เดินซ้ายมาเดิน
มาได้เลยโอเค
ขยับลงมาล่างขยับลงมาล่างลงมาลงมาลงมาแล้วแล้วมามาแล้วเข้ามาข้างในสุดเลยมาในยาวเลยดิสเตกหญิงตัวตามให้แล้วดิสเตกหญิงตัวตามให้แล้ว เข้ามาข้างในเจอกันในรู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 ตามเดินมาง่ายเจอกันในรูมองรีบโดดมาแล้วทำบอลเบสปั๊บที่หนึ่งหมิวเบสปั๊บที่หนึ่งเดินลงมาลงไม่ต่อยใครได้หมัดแล้วลงไปต่อยเดินลงมาเดินลงมา เดินลงมาเออทำบอลเออตั้งอย่างเงี้ยสวยแล้วก็ลงมาเดินไปต่อยตามทางมาแค่นั้นเองเดินลงมากลับมากลับขวามากลับขวามากลับขวามา
บอกกับเอ็นดีอยู่นะซับเบดอ่ะ
เออกลับขวามาเดี๋ยวส่ง damage เวทไปมองไม่ต้องมองรอต่อยตัวขึ้นหน้าส่ง damage ลงเดินขยับมาอีกดิแฮมลงเวทหน่อยตายเหรอ
อยู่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 
ลงเวทไปลงเวทไปซับแล้วเจมไปตัดแลนกูแกนไปแกนแค่นั้นเองแล้วเราตั้งอยู่ตรงนี้รอต่อยมองรอต่อยเราต่อยตัวขึ้นมาสวนแค่นั้น เก็บมาเก็บมาขึ้นมาตั้งมาเก็บในดงเนี่ยเก็บเก็บเสกหญิงเก็บเออเสกหญิงเก็บขึ้นมาบนเก็บขึ้นมาบนขึ้นไปตัดแลนบนแล้วเสกลงเวทไว้แป๊บนึงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเออ เออขึ้นไปตัดแลนบนขึ้นไปตัดแลนบนไปแกนไปแกนไปแกนตั้งตรงนี้ล่างธงเอ้ยตั้งขวาล่างกลับมาขวาล่างไหนกลับมาไอ้ไทเกอร์อะไรเงี้ยนี่มาตั้งตั้งมาตั้งมาเตรียมสามสองหนึ่งเดินซ้ายมาไปคิดเดินซ้ายมาเดินซ้ายมานี่ไหนกลับมาได้แล้วเล่นกับเปลี่ยนคิวแล้ว
มองมันจมคนเต็มเลยบาดมันเด็ดบาดมันเด็ด
ลงเวทไว้ลงเวทไว้โยกมาตั้งซ้ายมันไปมาหลังมันแทนหลังมันแทนมันดิดหลังให้แล้ว
ข้างบนเขามวยเหี้ย
ขึ้นซ้ายมาเดินซ้ายมาเดินซ้ายมาตั้งตรง เข้ามาต่อ
เข้าไปเนี่ย
เข้ามาเลย
ตายตายตายเธอคงลืมไป
โดนอะไรไว้เจม
โดนมันแรก
ไปแกนเลยไปแกนเลยไปแกนไปต่อย เมดไหนต่อยทิ้ง กดสวิตมาแล้วต่อยทิ้งมาแกนมาในดง
แค่เราไม่ได้รักกัน
เตะหญิงข้างบนนะ
แค่มันเป็นเพียงความสัมพันธ์ที่ชั่วค
เก็บมาเก็บมาเห็นข้างบนบ้างขึ้นไปเอาสามขึ้นไปเลย แลนแลนแลน
เต็มคนคนเต็ม
แลนแล้วแกนเลยหมดเลยนะ
เต็มเต็มหมดแล้ว
แค่เรา
กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมรันเบสเปิดท้องรันเบสเปิดตี้หรือแจกหน้าจออะไรก็แจกมาเลยแจกมา
อยากบอกให้นาน
ซับเวทล่างนะเว้ย เล่นกับเอไอเอาปะ ดักตัวเติมซับเวทดิดักตัวเติมซับเติมเติมซับเวท
ไม่ไหวแล้วเองไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวมากเท่าไร
คนโคตรเยอะเลย
ใช่แค่
เออแต่คนเยอะนะเว้ยคนประมาณ
ใจเพราะฉันคิดอะไร ไป
ฟ้าห้าคนสี่ห้า
ควรจะเลี่ยงได้ แล้ว
ต่อยมันต่อยมัน
แต่ชัยอยู่ในที่เลยเนี่ย
แต่ครูแกเขา
เฮ้ยแต่ชัยออกแล้วเว้ย แต่ชัยออกที่แล้ว
มันเพิ่งออก
เธอคง
ออกเนี่ย
แล้ว ก็ได้แต่บอกตัวเอง
ดีมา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 เข้าดีหลังไอ้ดีเจอกันหลังไอ้ดีเลยเจอกันหลังไอ้ดีตั้งมาตั้งหลังไอ้ดีแล้วเก็บขวาตั้งแล้วตั้งได้แล้วเก็บขวาเลยเดินขวามา เดินขวามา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 
ไปไหนวะ
ขึ้นมาขึ้นมาหลังไอ้ดีไล่ไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปส่งเวทไปส่งเวทเออตัดแรงมาซับซับ
ไปแกนไปแกนไป
เก็บมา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  เก็บมาเก็บมาเก็บมา กลับมากลับมากลับมาข้างในรูกลับมาข้างในรูกลับมาข้างในรูรอ ซ้ายมาเดินซ้ายไม่อีกเดินซ้ายไม่อีกหน่อยเดินซ้ายไม่อีก โยกขวากลับมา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 เข้าคิวขวาบนเข้าคิวขวาบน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  แกมาแกมากี้มาเลย
ร้องได้ไหมครับผม
เก็บมาเก็บมาเอาหน้าวาร์ปหน้าวาร์ปต่อหน้าวาร์ปต่อเติมอยู่เก็บมา คิดไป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 หน้าวาร์ปแกนหน่อยแกนหน่อยแกนแกนไปที่หน้าวาร์ปหน่อยเออเก็บมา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 เฮ้ยลงมากลับมาขวาล่างกลับมาขวากลับมาขวากลับมาขวาไอ้นี่มันเซ็ตเซ็ตคิวเราอยู่หรอ ไปไปไปแล้วแล้ว ไล่มาเลยไล่เลยเดินซ้ายมาเดินซ้ายมาแลนที่อยู่แล้วเฮ้ยกลับมาขวา เจอกันขวาที่เก่าเจอกันขวาที่เก่าเจอกันขวาที่เก่าเฮ้ยลงมาลงมาตั้งขวามาตั้งขวามาเข้ารีทับรีเวนมาก่อนเฮ้ยกูตายนะแลนดิ้งไทยแลนด์
ขอแรงขอแรงขอแรง
แลนไว้แลนไว้
หลังอีเวนต์ได้ไหม
มันเดินหลังอีเวนต์แล้ว
เดินหลังมาเดินออกซ้ายมาเดินออกเดินออกขวามาตายว่ะ
เอ็กคิวอาร์ไปอีก
เติมมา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 
กับลูก
เจอกันในรูป่ะเจอกันในรู
ดูในรูก็ได้
เจอกันในรูเจอกันในรูเจอกันในรูกดต่อเจอกันในรู
เจอ
กันในรูเจอกันในรูเจอกันในรู
ได้อยู่ได้
เยี่ยไปหน้าทับเวท
มีคนแลนอยู่ใช่ป่ะเจมแลนอยู่ป่ะเบนเทนเหรอ
แลนอยู่แลนอยู่แลนอยู่
เบนเทนแลนเจอกันในรูเจอกันในรู
แลนอยู่ตามมา
มาแล้วมาแล้ว
เราเยอะอยู่นะเราเยอะอยู่นะ
เบปั๊บที่หนึ่งเบปั๊บที่หนึ่งเบปั๊บที่หนึ่งสามปั๊บดึงแลนออกนะปั๊มเอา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 ดึง
กีอาร์เหมือนจะเข้านะกีอาร์เหมือน
จะจะเข้ามา
เฮ้ยเก็บมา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 แกนไว้เออมีแลนสูงแล้วมีแลนสูงแล้วเก็บมาเก็บในดงมาเก็บในดงมาแกนข้างล่างไว้แกนข้างล่างไว้เก็บเสกในดงคนนึงเก็บเสกในดงคนนึงด้วยเก็บมาเก็บมาครูแกนมันชื่ออมวยครูแกนเหลืออีกตัวนึงชื่ออะไรก็อมวยอมวยอยู่กลางดงอมวยอยู่กลางบนน่ะเห็นปะสโตนให้แล้วสโตนให้แล้วต่อยหน่อย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สองหนึ่งเข้ามาลงมาลงมาไล่เลยไล่เลยไล่ไล่ไล่ไม่ดึงแลนออกให้หมดลบแลนออกหมดแล้วแกมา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  แกมารีเวนต่อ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 เลยรีเวนต่อเลยรีเวนต่อเลยแลนสูงอยู่แลนสูงอยู่ไล่บีบลงมาบีบลงมาตามทางเรื่อยๆเลยบีบลงมาบีบลงมา บีบลงมาบีบลงมาคราวนี้ไล่เลยสองคิวเนี้ยไล่เลยไล่เลยรีวิ่งเหรอ
กูเดินไม่ทัน
ยังยังยัง
ลงมาลงมาลงมาตายเติมมาไม่เป็นไรตายเติมมาตายเติมมาแลนให้อยู่แลนให้อยู่แลนให้อยู่เบสที่หนึ่งขอเบสที่หนึ่งเดินเลยไล่มาเลยไล่ถึงหน้าวาร์ปเลยไล่ถึงหน้าวาร์ปเลยเคลียร์มาเรื่อยๆเก็บแลนหน่อยมันจะได้ไม่ดอนเก็บมาเก็บมา เก็บมาเก็บมาเก็บมา ลงเวทหน้าวาร์ปเลยเข้ามาตายเข้ามาตาย กลับมากลับมากลับมาเดิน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 กลับมาที่เก่าเดินกลับมาเดินกลับเข้ามาข้างบน
ด่ากับไอ้รีเวนไงคิวโนหนึ่งอ่ะ
ไม่มีบาปอ๋อ เข้าทับ
รู้ว่าสายเกินไปจะดึงรั้งใจของเธอกลับมา
ตั้งสายล่างตั้งสายล่างตั้งสายเร็วเร็วเร็วมันมันจะลุมแล้วเห็นไหมมัน
โอ้กูติดแถบไอเวน
เร็ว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 เตรียมสามสองหนึ่งเอาคิวขวาคิวขวาต่อคิวขวารีเวนต่อขยับมารีเวนขยับมารีเวนเร็วขยับมารีเวนเข้ามาในรูล่างเข้ามาในรูล่างตั้งตรงมารูล่างตั้งเออตั้งแล้วเก็บหยุดตั้งต่อยตัวขึ้นเฮ้ยโยกกลับมาขวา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 เปลี่ยนเอาอีเอเอ็นดีเอ้ยเอา เอ็น ดี เอ็น ดี เอ็น ดี ตายเหรอตายได้ไงวะ เติมมาเติมมาเติมมา กดสวิตด้วยหน่อยเตรียมต่อยเตรียม เอ็น ดี นะสามสองหนึ่งเดินซ้ายมาเดินซ้ายมาไปไปแกนดิไปแกน เอ็น ดี เดินซ้ายมาตรงหลักเดินซ้ายมาเลยเดินซ้าย เดินซ้ายตาม เอ็น ดี ก่อนแกนมาเก็บมาดิสมาดิสให้ระหว่างทางแล้วไล่เก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมด มีครูแกนมันอยู่ในดงครูแกนมันอยู่ในดงคนนึงอ้าวก๊อปแลนแลนเก็บครูแกนมาก่อนตัวซ้ายชื่อครูเซนเดอร์ตายแล้วตายแล้วเก็บมาแกนมาในดงเลยแกนมาแกนมาแกนมาล้มหมดแล้วล้มหมดแล้วล้มหมดล้มหมดต่อยมาต่อยมา เดินขวามาเดินขวามาตั้งขวามา ตั้งมาตรงนี้นะเอารีเวนขวาไปแลแล้วแลแล้วแลแล้วไล่ขึ้นเลยไล่ขึ้นออกวาร์ปเลยเบสที่หนึ่ง
เธอข้างกาย
โอเคขึ้นมาไล่มาไล่มาไล่เก็บมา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 มองต่อยในดงด้วยมีแดนตัวหนึ่งแดนเก็บมาเก็บมาไอ้มันดึงกลับมาตั้งขวาล่างกลับมาตั้งขวาล่าง เร็วเร็วเร็วทำหมัดไว้ทำหมัดไว้เร็วเดินซ้ายมาเดินซ้ายมามันอยู่ซ้ายเดินซ้ายมา
เพื่อนหน่อย
ล่าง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 
เดินมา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 ลงมาสามสองหนึ่งลงไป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 แล้วแล้วคนละหมัดลงมาลงมาเร็วเร็วลงเดี๋ยวพวกมันมาลุมเบสหน่อย เดินลงมาเดินลงมาอีกเดินลงมาอีกเดินลงมาอีกเร็วๆลงเดิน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 ลงกดเดินลงครับเดินลงกดมาเสียเดินลงมาเดินมาข้างบนน่ะเดินลงมา เออไล่มาไล่มา
ตอนไปแล้ว
ไล่มาไล่มาไล่มากดเติมวาร์ปเต้ได้เติมวาร์ปเต้ได้ลงมา ลงมาลงมาลงมาไล่มาเลยไล่มาเลยไล่มาเลยแลนให้อยู่
เธอกลับมา รู้ว่าเสียเวลาน้ำตาไม่
กลับมากลับมา
ซ้ายขวาเลย
กลับมากลับมากลับมาที่เก่ากลับมาที่เก่าต่อยกูแกน
รู้ว่าหนทางเดินนับจากวันนี้ไม่มีเธอข้างกาย
ขึ้นมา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 ไล่มาไล่มาเอ้ยเก็บขึ้นมาเก็บ
สายเกินไปใช่ไหมเธอ แค่คำว่าเสียใจ มันสายเกินไปใช่ไหม
เตรียมนะ
เธอ
สามสองหนึ่งขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยไปตัดแลนบนดงหลักตั้งตรงตรงขวาล่างเนี่ยแล้วตัดแลนมาตัดแลนเออตัดแลนดงมาแล้วแกนมากรีดมาหมด
เว้นขวาบน
ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างมันยังเล่นอยู่
จะเข้ามันจะเข้าแล้วมันจะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลงมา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 ตั้งเก็บเก็บเก็บต่อยคนละหมัดหน่อยต่อยหน่อยครูแกนเนี่ยนะดงต่อย
ตายตายตาย
กูแกนในดงกูแกนในดง
เต้เอออีกตัวหนึ่งเดินมาเดินมาขึ้นขวาบนขึ้นขวาบนมา ขึ้นขวาบนขึ้นขวาบน วิ่งเหรอ ที่อะไรของแม่ง
เฮียแม่งออกวาร์ปอีกแล้ว
คิว อาร์ คิว อาร์ คิว อาร์ เข้า คิว อาร์ เข้า คิว อาร์ บนเก็บมาเก็บมา เก็บมาลงมาล่างหน่อยลงมาล่างนิดนึงดึงระยะหน่อย
ก็คนนี้
คนละเพื่อน
กูมันติดแท็บอยู่ต่อยดิ
ลงเวทหน้าวาร์ปเลยลงเวทหน้าวาร์ปลงเวทหน้าวาร์ปลงเวทหน้าวาร์ปแล้วตัดแลนตัดแลนแล้วลงเวทเต็มนะแกหน้าวาร์ปเลย เล่น damage หน้าวาร์ปเลยเชื่อกูเล่น damage หน้าวาร์ป
มึงไปตัดพอนับดิ
แล้วข้างบนตอมแล้วแค่ตัดแลนแล้วเดี๋ยวกรีดไปถึงตายข้างบนอ่ะแกหน้าวาร์ปมาแกหน้าวาร์ปมา พูดคนทีหนึ่งหน้าวาร์ปคนให้หน่อยทีหนึ่งก็
ครบแล้วป๊อป
เออเก็บมา แกนไปแกนไป
ดึงแลนลงหน่อยปะ
กรีดหน่อยกรีดหน่อย
เออดึงแลนไปหน่อยป๊อป
ดึงดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วกรีดมากรีดทีหนึ่ง
จะหมดแล้วนะหน้าวาร์ป
ในดงเราในดงเราเยอะนะ
ต่อยไปต่อยไปไม่กี่ตัวไม่กี่ตัวต่อยมาได้ มองต่อยได้ ต่อยธรรมดาเลย
มีคนพี่หน่อย
เสกเสกมาเล่นในดงเราคนนึงนะ เออเสกมันเล่นในดงเราคนนึงซูเปอร์นิวอะไรเนี่ยเก็บมาเก็บมา
ตัวดำอ่ะหัวขาว
ตัดแลนหน้าวาร์ป